นะคะคุณนี้ก็กินเรียบร้อยแล้วค่ะกินใหญ่เลย
ฝากกดติดตามนี้ให้ถึง สามสิบ คนด้วยนะครับ
พบกับช่องคุณนี้ channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารให้คุณนี้กันค่ะ แต่คุณนี้ไม่อยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมาแย่งตอนทำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่คุณนี้รับประทานประจำเลยนะคะ ก็ต้องใส่ถุงมือก่อนค่ะ ใส่อันเดียวหรือสองอันดีคะ อาหารเม็ดค่ะ
Wow.
ซึ่งเราจะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันไม่ไม่กรอบเกินไป แล้วอย่างขั้นที่สองนะคะ แล้วก็คลุกให้มันชุ่มๆเลยค่ะ นอกจากอาหารเม็ดมันจะมีโปรตีนนะคะ มันก็ยังทำให้เคี้ยวง่ายกลิ่นหอมขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่คุณนี้รับประทานนะคะ สามนะคะ ตับไก่ค่ะ ตับไก่มันก็จะหอมนะคะ คนก็สามารถรับประทานได้ หมา นี่นะคะตับไก่ แล้วก็ไม่ได้ซื้อตับไก่ที่มันแบบดีขนาดนั้นหรอกนะคะ แล้วซื้อแล้วก็ซื้อกลางๆค่ะ ไม่ได้คุณภาพดีขนาดนั้น ใส่ทั้งหมดประมาณสี่ไม้ครึ่งนิดๆนะคะ เพราะว่ามันไม่เต็ม เราก็ต้องมาบดนะคะ ไม่งั้นคุณนี้มันไม่กินค่ะ เพราะว่าคุณนี้มันต้องกินด้วยรสชาติตับเท่านั้นนะคะ นะคะตอนสุดท้ายนะคะ ผสมข้าวเลยค่ะ แต่เราคำนวณข้าวมาเยอะเกินไปนะคะ อันนี้คือข้าวที่เพิ่งหุงเลยนะคะ ร้อนมาก เราต้องคลุกให้ทั่วนะคะ ไม่งั้นอ่ะคุณนี้เขาไม่กินนะคะ เพราะเขาเป็นหมาที่ฉลาด ส่วนไหนที่แบบไม่มีสีน้ำตาลเป็นตับแบบเนี้ยค่ะ เขาอ่ะเขาก็จะเขี่ยทิ้งนะคะ เพราะเขาเป็นหมาฉลาด นะคะจะเป็นผลลัพธ์ที่ได้มาเรียกมา วิธีการเรียกหมาค่ะเขย่าเลยค่ะ คุณเอมากินข้าว คุณเอ แล้วก็จะใส่เลยนะคะ คุณเอมากินข้าวแล้ว ข้าวครับคุณเอคุณเอ ข้าว คุณเอ นี่นะคะคุณเอก็กินเรียบร้อยแล้วค่ะกินใหญ่เลย จบคลิปแค่ จบคลิปแค่นี้นะคะ
ทุกคนนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายคุณยายลงคลิปทุกวัน ศุกร์อาทิตย์อังคารอย่าลืมติดตามคุณยายด้วยนะ